กลับมาพบกับ Top Game Thailand ในเกม Go Go Muffin เกมมือถือ Idle อาร์ พี จี แนวตั้งกราฟิกน่ารักที่เพิ่งเปิดให้บริการในช่วง ซี บี ที ในเวอร์ชันภาษาไทย จุดเด่นของเกมอยู่ที่กราฟิกสีสันสดใส ตัวละครน่ารักที่มีให้เลือกเล่นถึง ห้า คลาสแบบไม่ล็อกเพศ gameplay ที่ผ่อนคลายเล่นได้ทุกเพศทุกวัย เก็บเลเวลต่อเนื่องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องเปิดเกม ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันกับ Go Go Muffin จาก Top Game Thailand Game Review ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแต่อยากจะฟินกับการเล่นเกมบนหน้าจอ พี ซี ของคุณ วันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำกับ Ld Player พาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Ld Player เป็น Android Emulator ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดให้การเล่นเกมของคุณลื่นไหลไม่มีสะดุด แอปพลิเคชันนั้นมีน้ำหนักเบาแล้วก็ทรงพลังมากๆ เป็นการปรับแต่งให้มีการลดการใช้ ซี พี ยู แล้วก็ แรม ให้น้อยที่สุดแต่ว่าสามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้น มาพร้อมฟังก์ชันการอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหลายหน้าจอ การจับภาพขณะเล่นและการตั้งค่ามาโคร ปัจจุบันรองรับเกมมือถือ Android ทุกเกมนะครับและยังได้รับความไว้วางใจจากผู้พัฒนาเกมทั่วโลก สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาใช้งานได้ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ GameStation Topup บริการเติมเกมมือถือที่ประหยัดกว่าเติมเอง มีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ at GameStation Topup หรือ Facebook Fanpage GameStation Topup ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Go Go Muffin เป็นเกมแนว Idle อาร์ พี จี ในกราฟิกน่ารักน่ารักที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย รูปแบบ gameplay หลักๆจะเป็นการพัฒนาตัวละครเพื่อผ่านด่านผจญภัยและลง dungeon ต่างๆ มีตัวละครให้เลือกเล่น ห้า อาชีพด้วยกันก็คือ Sword Barrier นักดาบแนวหน้าของปาร์ตี้ เด่นด้านพลังป้องกันและพลังชีวิต ทำหน้าที่เป็น tanker หลัก Archer Damage Dealer ที่ใช้ธนูเป็นอาวุธ เด่นด้านการโจมตีจากระยะไกล โจมตีจุดอ่อนศัตรูได้อย่างแม่นยำ นักวิชาการ นักเวทที่ใช้พลังการโจมตีจากธาตุต่างๆ สร้าง damage วงกว้างที่รุนแรง Shadow Lash มือสังหารในเงามืด อาวุธประจำตัวก็คือมีดคู่ โจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วแล้วก็มีอัตรา critical ที่สูง และสุดท้าย Acolyte คลาส support หนึ่งเดียวในเกมที่ทุกปาร์ตี้จะขาดไม่ได้ ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนสมาชิกในทีม โดยในแต่ละคลาสยังสามารถเปลี่ยนอาชีพขั้นสูงได้อีก สอง ขั้น ยกตัวอย่างคลาส Sword Barrier จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Knight และ Lord Knight ได้ในขั้นสูงสุด จุดเด่นของระบบคลาสในเกมนี้คือคุณสามารถตั้งค่าสกิลต่างๆของตัวละครได้อย่างอิสระ โดยสกิลจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มก็คือสกิลหลัก สกิลกลยุทธ์ และสกิล passive ผู้เล่นสามารถอัพเลเวลของสกิลเพื่อเพิ่มความสามารถได้ นอกจากนั้นยังมีระบบ Rarity ของสกิลที่จะแบ่งตามสีต่างๆ โดยวิธีได้มาของสกิลก็คือการสุ่มกาชานั่นเอง ภายในเกมมีระบบสัตว์เลี้ยงที่เรียกว่าเมโลมอนติดตั้งได้สูงสุด สาม ตัวพร้อมกัน โดยเมโลมอนในแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่มาสนับสนุนตัวละครแตกต่างกันไป เช่นเพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่ม damage ธาตุ หรือว่าเพิ่มอัตรา critical เป็นต้น สกิลของเมโลมอนจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ คือสกิลที่ติดอยู่กับตัวของเมโลมอนเป็นสกิลรวมร่างที่ติดตั้งตัวไหนก็จะได้สกิลของตัวนั้น และสกิลอีกแบบเนี่ยจะเป็นสกิลรอง สกิลนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยเลือกมาจากสกิลของเมโลมอนที่เราได้รับมาแล้ว gameplay หลักๆจะเป็นการผ่านด่านผจญภัยไปเรื่อยๆ ยิ่งด่านระดับสูงเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งโหดขึ้น โดยเราจะต้องคอยสังเกตหลอดท้าทายบอสที่อยู่ทางด้านขวา แต่ถ้าไม่กดท้าทายหรือท้าทายไม่สำเร็จตัวละครก็จะฟาร์มวนอยู่ที่ด่านเดิมซ้ำๆไม่สามารถไปยังด่านถัดไปได้ และวิธีที่จะทำให้ตัวละครเติบโตและผ่านไปยังด่านที่สูงขึ้นได้ก็คือการลง dungeon ต่างๆ เพื่อหาอาวุธชุดเกราะและทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครนั่นเอง ปัจจุบันจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ dungeon ก็คือมิติแดนลับ dungeon อุปกรณ์สวมใส่อาวุธและก็ชุดเกราะต่างๆ ไฮไลท์ของ dungeon นี้คืออุปกรณ์ประเภทชุดเซตที่เมื่อใส่รวมกันแล้วเนี่ยจะเพิ่มความสามารถให้มากขึ้น นอกจากนั้นยัง drop คริสตัลที่ใช้ในการ craft อุปกรณ์ระดับ legend อีกด้วย บททดสอบท้าทายมีโอกาสได้รับโทเค็นแฟชั่นและเพชร stellar ใช้ในการแลกของในร้านค้าได้โดยที่ไม่ต้องเติมเงินฆ่าหัวมังกร dungeon raid boss ที่ลงได้ หก คน แข่งขันกับผู้เล่นอื่นทำ damage สูงสุดในแต่ละวัน ยิ่งทำ damage ได้ผ่านขั้นต่างๆ ก็จะเปิดกล่องรางวัลได้มากขึ้น มีโอกาสได้รับเพชร stellar และก็ตั๋วกาชาแบบฟรีๆ คลื่นความสยอง dungeon สำหรับ drop ไอเทมพัฒนา skill ของตัวละครสัตว์เลี้ยงในเกม ช่วยเพิ่มเลเวล skill ของสัตว์เลี้ยงและยังมีโอกาสได้รับเพชร stellar อีกด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นกับเพื่อนในเกมก็ยังมีระบบกิลด์ที่สามารถเข้าร่วมเพื่อทำภารกิจร่วมกันเก็บแต้มกิลด์เพื่อแลกทรัพยากรอัปเกรดต่างๆจากร้านค้ากิลด์นอกจากนั้นก็ยังมีคอนเทนต์ท้าทายบอสกิลด์สุดโหดที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากสมาชิกในกิลด์ด้วยกิลด์ไหนที่มีสมาชิกโหดๆก็จะช่วยแบกลูกกิลด์ได้ดีหรือคุณเองก็เป็นได้นะคนที่จะแบกเพื่อนๆทุกคนขึ้นไปส่วนตัวผมเล่นสาย Shadow Lash นะครับ คอยเป็น Damage Dealer ให้กับทีม ถือว่าโหดใช้ได้ เพื่อนๆ คนไหนลองเล่นแล้วรู้สึกอย่างไรกับตัวเกมเนี่ย หรือคิดว่าสายอาชีพไหนเก่งๆ ก็มาคอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆ คนอื่นฟังได้ นอกจากนั้นเนี่ยในช่วง ซี บี ที ผมเองก็มีการ live stream เกมนี้ด้วยนะ เพื่อนๆ มือเก่ามือใหม่ก็เข้ามาคุยกันสดๆ ได้ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ มาดูระบบกาชาของเกมนี้กันบ้าง ปัจจุบันเนี่ยมีกาชาให้เปิดกัน สอง ตู้ก็คือกาชา skill แล้วก็กาชาสัตว์เลี้ยง กาชา skill จะเป็นการสุ่ม skill ต่างๆ ที่มีในเกม โดยจะมีโอกาสได้ rarity หรือระดับสีต่างๆกันไป มีตั้งแต่สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สูงสุดที่สีส้ม และเมื่อผู้เล่นเปิดได้ skill ใดๆเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ skill นั้นมาใช้งานทันที ส่วนถ้าเปิดได้ skill ซ้ำเนี่ย skill นั้นก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนให้นำไปอัปเกรด skill เดิมได้ และถ้าหากคุณเปิดได้ skill ที่มี rarity สูงขึ้น ก็จะสามารถนำไปสลับกับ skill เดิมได้โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดใหม่แต่อย่างใดส่วนที่ตู้กาชาสัตว์เลี้ยงนี่ก็จะคล้ายกันนะครับ คือมีสัตว์เลี้ยงแบ่งได้ตาม rarity ต่างๆ เปิดเจอครั้งแรกก็จะได้ทั้งตัว เปิดซ้ำได้ชิ้นส่วนอัปเกรด โดยที่ชิ้นส่วนที่ได้เนี่ยจะไปทำการอัปเกรด skill ของสัตว์เลี้ยงได้เช่นกัน ปัจจุบันตัวเกมอยู่ในช่วง close beta ที่เปิดให้เข้าเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ไปจนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน ใครที่มารับชมคลิปในช่วงนี้พอดีก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันได้ทั้งระบบ Android และ iOS ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่มารับชมทีหลังก็รอติดตามข่าวสารได้ที่นี่ เกมเปิดเมื่อไหร่จะรีบมาแจ้งให้ทราบ และสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Go Go Muffin แนวนอนแบบผมนะครับ ตอนนี้ผมเล่นผ่าน Emulator นะ ผมใช้ Ld Player เก้า แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เปิดการบังคับหน้าจอแนวนอน เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะเล่นเกมนี้แบบจอกว้างๆได้แบบผมแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง Ld Player ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ Go Go Muffin เกมมือถือ Idle อาร์ พี จี กราฟิกน่ารักเล่นเพลินๆ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะ ตอนนี้ช่องของเราใกล้จะแสน sub แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ คลิปหน้าผมจะหยิบเกมไหนมารีวิวให้ดูรอติดตามนะครับ วันนี้ Top Game Review จาก Top Game Thailand ลาไปก่อน สวัสดีครับ